เป็นไงคะ อร่อยไหมคะ
สุดยอดมากเลยครับ อร่อยสุดๆไปเลย เนี่ยผมไปอยู่ไหนมาเนี่ยเพิ่งมาเจอร้านคุณ
ฉันเพิ่งมาขายได้ไม่นานเองค่ะ แต่ว่ายังไม่มีลูกค้าเลย
จริงเหรอครับ ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวอีกหน่อยเนี่ยร้านคุณต้องขายดีจนทำไม่ทันแน่นอน เชื่อผม
ขอบคุณค่ะ ทิ้งเปลือกตรงนี้ได้เลยค่ะ
อืม
นี่ค่ะ
ที่รักวันนี้กินอะไรดีคะ
เดี๋ยวพี่พาไปกินร้านอาหารหรูๆนะ
เฮ้ยจริงไหมที่รักมานี่เร็วไงจ๊ะก็นึกว่าใครที่แท้คนคุ้นเคยนี่เอง
ซื้อเสื้อมาฝากดีมด้วย นี่รองเท้าใครอะนี่มันอะไรกันอะนี่ดีมดีมพาผู้หญิงคนอื่นเข้าบ้านเหรอ
นี่พิมพ์ผู้หญิงอีกคนของผม
ว่าอะไรนะนี่ดีมพูดอะไรออกมารู้ตัวหรือเปล่า
ทำไมล่ะหัดใจกว้างหน่อยสิที่ฉันยังยอมให้ดีมีเธอเลย
ดีมดีมเลือกมาว่าดีมจะเลือกนุชหรือเลือกมัน
ทำไมผมต้องเลือกให้ยุ่งยากด้วยอยู่ด้วยกันแบบนี้จะเป็นอะไรไปผมก็ดูแลคุณกับพิมพ์ได้ทั้งคู่อยู่แล้วถึงเลิกกับผมไปอ่ะใช่ว่าคุณจะหาได้ดีกว่าผมหรอกนะ
<sighs> ดูก็รู้ว่าหัวสูงดูจากของแบรนด์เนมที่ดีมเนี่ยประเคนให้ตั้งเยอะแกจะไปหาจากที่ไหนได้อะนุชผู้หญิงอย่างเราเราอะนะมีผู้ชายเลี้ยงให้สุขสบายก็ดีอยู่แล้วไม่ใช่หรอ
ถึงฉันจะไม่ได้รวยแต่ฉันมีศักดิ์ศรีไม่เหมือนเธอฉันจะไปเอง
ก็ไปดิแต่ไปแต่ตัวกล้าปะล่ะเอาของวางไว้ตรงเนี้ย ตอนนั้นฉันกับดรีมเนี่ยอุตส่าห์ใจกว้างแล้วนะ แต่ว่าถ้าเธอจะกลับมาตอนนี้เนี่ยคงไม่ทันแล้วนะ
ใช่ อยู่กับดีม ฉันสุขสบายมาก มีเงินใช้ไม่ขาดมือ ไม่ต้องทำอะไรเลย แต่ถ้าอยู่แบบสามคน ไม่มีศักดิ์ศรีแบบนั้นน่ะ ฉันออกมาใช้ชีวิตเองดีกว่า
คำพูดของคนอวดดี จะรอดูว่าขายได้สักเท่าไหร่
คุณแม่ค้าครับ พรุ่งนี้เตรียมของมาให้เยอะกว่าเดิมเลยนะครับ อร่อยขนาดนี้เนี่ย ผมว่าร้อยโลนี่ยังดูน้อยไปนะครับ
แล้วนี่ใครเนี่ย อย่าบอกนะว่าผู้ชายใหม่แกเหรอ ดูจนเหมาะสมกับแกเลยอะไม่เหรอ
เฮ้ย อร่อยนะครับ กินไหมเอาไหม
ไอ้นี่ ยี่สกปรกเอาออกไปเลยนะไอ้บ้าไปเถอะไม่ได้แมนแมนที่รัก
สกปรกเฮ้ย
ขอบคุณมากนะคะคุณ
ครับ ครับ ทั้งหมดเท่าไหร่อะครับ
ชุดใหญ่หนึ่งร้อยบาทค่ะ
โอเคครับ เฮ้ย เฮ้ย เออ
อืม มีอะไรหรือเปล่าคะคุณ
เออคือผมไม่มีเงินสดเลยครับ แถมแบตมือถือก็หมดด้วยครับ เออแต่แต่ผมไม่ใช่มิจฉาชีพนะครับ
ค่ะค่ะ ฉันเชื่อคุณค่ะ เดี๋ยวคุณค่อยเอามาจ่ายก็ได้
ขอบคุณมากนะครับ คุณใจดีจังเลยนะครับ ขอให้ขายให้หมดเกลี้ยงเลยนะครับ
ขอบคุณนะคะ จะขายดีได้ยังไงอ่ะ วันนี้ก็ขายแทบไม่ได้ ทำไมการพิสูจน์ตัวเองมันเหนื่อยแบบนี้อ่ะ เอาชุดหนึ่งค่ะ
ฉันด้วยจ้ะฉันด้วย
ฉันเอาสามชุดจ้า
ฉันเอาสองนะจ๊ะฉันเอาสองชุด
นี่จะเอาเลย
ฉันขอมะระด้วยนะจ๊ะ
งั้นเป็นสองชุดไปเลยจ้ะ
อืม
ได้จ้ะงั้นรอสักครู่นะจ๊ะเดี๋ยวฉันทำใหม่ให้เลย
น่ากินเนาะ
อืม
จริง
ดูสะอาดมากเลยอ่ะ
จริงค่ะ
แบบสดเนาะ
อืม
โอ้ยได้อยู่
ฉันขอน้ำจิ้มซีฟู้ดแถมด้วยนะจ๊ะ
ได้จ้ะ
ฉันขอสองเลย
ได้เลยค่ะ เป็นไปได้ไงอ่ะขายของหมดเกลี้ยงเลยเมื่อเช้าเหมือนจะไม่มีคนมาซื้อ หรือจะเป็นเพราะ ผู้ชายคนนั้นอวยพรให้ อืมกี่บาทเนี่ย
ผมเอาเงินค่ากุ้งมาจ่ายครับ
อ๋อขอบคุณนะคะ
วันนี้ขายดีไหมครับ วันนี้รู้สึกว่าคุณจะเตรียมของเยอะกว่าเมื่อวานนะครับ
ขายดีค่ะขายดีจนฉันตกใจเลยวันนี้ก็เหมือนกันนี่ฉันลงของรอบสองแล้วนะคะ
โอ้โห
ตอนนี้ยังไม่บ่ายเลยฉันคิดว่าวันนี้น่าจะได้กลับเร็ว
โห ดีใจด้วยนะครับ
ขอบคุณมากนะคะ ฉันดีใจมากเลย ที่ผ่านมา ฉันยอมรับนะคะว่าฉันไม่เคยพึ่งพาตัวเองเลยเพราะว่าแฟนเก่าฉันมีฐานะที่ค่อนข้างดีอะค่ะ เขาดูแลฉันทุกอย่าง แต่นั่น มันก็ทำให้เขามองว่าฉันเป็นผู้หญิงไร้ค่า ซื้อได้ด้วยเงินนะคะ
ผมเชื่อว่าคุณไม่ใช่คนแบบนั้นหรอกนะครับ เพราะไม่อย่างนั้นตอนนี้เนี่ย คุณก็คงอยู่กับผู้ชายคนนั้น ไม่ใช่มาอดทนขายของอยู่แบบนี้หรอกครับ ผมชื่นชมคุณนะครับ ใครได้คุณเป็นแฟนเนี่ย คงโชคดี
ร้านเปิดแล้ว
เอ่อตัวเองครับเอ่ออยากได้อีกอะค่ะเมื่อวานอร่อยมากเลยค่ะ
ได้เลยค่ะยังมีอีกเยอะเลยค่ะ
วันนี้ขอสองชุดเลยนะคะ
นี่
อ๋อได้ค่ะ
วันนี้ฉันขอสี่เลยจ้ะเมื่อวานอร่อยมาก
โอ้
นี่เอาหกค่ะ
โหมันจะพอไหมคะคุณลูกค้างั้นรอแป๊บนึงนะคะ
เอาเลยค่ะ เออ ได้เลยค่ะได้เลยค่ะ
ขอน้ำจิ้มซีฟู้ดสี่นะจะเอาไปคลุกข้าวกิน
ได้ค่ะ ได้ค่ะ วันนี้ขายหมดเกลี้ยงอีกแล้ว ขอบคุณนะคะ
วันนี้ขายหมดแล้วใช่ไหมครับ ว้า วันนี้ไม่ทัน อดแฮะ
ไม่อดหรอกค่ะ ฉันเนี่ยเก็บไว้ให้คุณชุดหนึ่งไม่คิดตังค่ะ
โอ้ยคุณ นี่ของซื้อของขายนะ
ถือว่าฉันเส้นคุณละกัน เพราะว่าคำอวยพรของคุณทำให้ฉันขายดี
งั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมช่วยคุณเก็บร้านถือว่าเป็นค่ากุ้งนะ
นี่ถ้าจะมาก่อกวนก็กลับไปเถอะ
ฉันไม่ได้มากวน แต่ฉันมาแสดงให้แกเห็น ว่าคนที่จองหองต้องเจอกับอะไร
เธอคิดจะทำอะไร
ฉันจะให้ดรีมเช่าที่ตรงนี้แทนแก เช่าเล่นๆ ขายเล่นๆ
ไม่ได้หรอก ที่ตรงเนี้ยฉันเช่าก่อน
ดรีมไปรู้มาว่าแกเช่าโดยที่ไม่มีสัญญา แกคิดว่าเจ้าของที่เขาจะเลือกใคร ระหว่างแก กับคนที่ให้ค่าเช่าที่เขาได้ถึงสามเท่า
นี่ ฉันไปทำอะไรให้เธอเนี่ย
ฉันเกลียดทีท่าจองหองของแกแบบนี้ไง แกคิดว่าแกวิเศษวิโสกว่าฉันนักเหรอ เงินเท่านั้นแหละ ที่ทำให้คนมีศักดิ์ศรีได้อะ แต่ว่า ถ้าแกสำนึกผิดแล้วก็ ก็มาคุกเข่าขอโทษฉัน ที่แกปากดีใส่ฉันไง เผื่อว่าฉันเนี่ยจะเห็นใจ
นี่คุณ ดูละครมากเกินไปเปล่าครับ ใครเขาจะไปนั่งคุกเข่าต่อหน้าคนอื่น บ้าปะเนี่ย
ถ้าฉันทำ เธอจะจบใช่ไหม
ก็ลองดู
โอ้เฮ้ยคุณ
ฉันขอโทษที่พูดไม่ดีกับเธอ กรุณาช่วยเลิกรังควานฉันเถอะ ฉันขอที่ทำมาหากินที่นี่เถอะนะ
นี่แกเชื่อด้วยเหรอนุช แกคิดว่าฉันจะใจดีจริงเหรอ นี่ ตอนนี้ดีมกำลังคุยกับเจ้าของที่ที่นี่ แกเตรียมตัวย้ายออกได้เลย อ๋อแต่ว่า หลบให้ดีแล้วกันนะ เพราะว่าถ้าฉันเจอแกที่ไหนเนี่ย ฉันจะให้แฟนฉันตามไปแย่งที่ตรงนั้น เหมือนที่ฉันกำลังทำอยู่นี่ไง
คุณ คุณก่อน
ได้ยินข่าวว่าคุณดีมสนใจจะเช่าที่ของเราเหรอครับ
ใช่ครับ และผมยินดีจ่ายให้สามเท่า
แต่ฉันเช่าก่อนนะคะ ถึงฉันจะไม่มีเงินจ่ายค่าที่สามเท่าเนี่ย แต่คุณก็ควรจะมีคุณธรรมหน่อยนะคะ
นี่ คุณจะทำอะไรอะคะ นี่มันเรื่องจริงนะยายนุช ใครๆก็เลือกเงินเท่านั้นนั่นแหละ
ครับ เป็นไปตามที่คุณผู้หญิงพูด ฝั่งเจ้าของที่ให้คุณเช่าแทน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น มันก็ดูน่าเกลียดเกินไปสำหรับคุณ
แล้วถ้าผมเพิ่มเป็นห้าเท่าล่ะ
งั้นก็เซ็นสัญญาเลยครับ
คุณเตรียมสัญญาไว้แล้วนี่ จริงๆ คุณแค่อยากเรียกฝั่งนั้นเพิ่ม คุณจะเรียกฉันมาให้เสียความรู้สึกทำไมอะ
เฮ้ย
สวัสดีครับคุณไอซ์สัญญาเป็นไปได้ด้วยดีครับ
นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย แกคือผู้ชายที่อยู่ที่ร้านนางนุชนี่
ผมลืมแนะนำตัวนะครับ ผมไอนะครับ เป็นเจ้าของที่ที่คุณทำสัญญาเช่าไงครับ
ที่แกหลอกให้ฉันเช่าค่าที่แพงห้าเท่าเลยเหรอวะ
ไม่มีใครหลอกคุณนะครับ คุณยื่นข้อเสนอมาเอง ผมบอกคุณแล้วนี่ครับ ว่าผมอ่ะอยากให้คุณเช่าที่นั่นจริงๆ เพราะว่าผมจะให้คุณนุชเช่าที่ตรงหน้าบริษัทของผมแบบฟรีๆตลอดชีวิต ผมคิดว่าที่ตรงนี้เนี่ย น่าจะทำเลดีกว่าเยอะเลยนะครับ
จริงเหรอคะ
ไอ้พวกชั่ว แกหลอกให้พวกฉันเสียเงินทิ้งเล่นๆ
ผมเปล่านะครับ คนที่พาคุณเสียเงินน่ะ คือผู้หญิงที่นั่งตรงข้ามคุณมากกว่านะครับ เอาเป็นว่าคุณเช่าที่ไปแล้ว คุณจะขายอะไรก็เชิญตามสบายเลยนะครับ สัญญาเช่าสองปี เดือนละห้าหมื่น จิบจิบ
นี่
เฮ้ย
งั้นผมขอตัวก่อนนะครับคุณไอ
เดี๋ยวนะคะ คุณเป็นเจ้าของที่ งั้นบริษัทนี้ก็เป็นของคุณ งั้น พนักงานที่มาซื้อ ก็เป็นคนที่คุณจ้างไปเหรอคะ
เร็ว ตอนนี้พนักงานที่บริษัทเรา ยังไม่ได้พักทานข้าวใช่ไหม
อีกครึ่งชั่วโมงถึงเวลาพักครับคุณไอ
อืม งั้นแจ้งไปทางบริษัทเลยนะว่าเที่ยงเนี่ยฉันเลี้ยงกุ้งแช่น้ำปลาร้านนู้นเบิกเงินแจกทุกคนเลยนะแต่มีข้อแม้นะ ว่าต้องมากินร้านนู้นเท่านั้น แต่ฉันอนุโลมให้สำหรับคนที่แพ้กุ้ง
ทำไมล่ะครับกุ้งแช่น้ำปลาร้านนู้น มันอร่อยเหรอครับ หรือว่าจะเป็นร้านเพื่อนของคุณไอ
ไม่ใช่ร้านของเพื่อนฉันหรอก แต่ร้านนู้นน่ะ อร่อยมากเลยแหละถ้าจะพูดให้ถูกเนี่ยเป็นร้านที่คนอย่างฉันอยากเป็นเพื่อนด้วยมากที่สุดแหละ
แปลว่า ถ้าคุณไม่จ้างคนมาซื้อ ร้านฉันก็ขายไม่ออกเหรอคะ
ไม่ใช่หรอกครับ ผมแค่จ้างพวกเขาแค่วันเดียวครับ ส่วนวันอื่นๆที่คุณขายดีอ่ะ มาจากรสชาติของร้านคุณเองต่างหากแหละครับ ผมแค่ช่วยโปรโมทร้านคุณเฉยๆครับ
แล้วทำไม คุณถึงต้องทำขนาดนี้คะ
เอ่อ จะว่าไป คุณก็คงไม่เชื่อหรอกนะครับมันไม่มีเหตุผลอะไรมากมายหรอกครับ คือผมแค่เห็นว่าคุณเป็นคนขยันมีน้ำใจ แต่กลับโดนรังแกนะครับก็แค่นั้นเอง แต่ถ้าจะมีเหตุผลแอบแฝงเนี่ย ก็คงเป็นเพราะว่าผม สนใจในตัวคุณนะครับ
จริงเหรอคะ ทำนะคะ
ดีม นางนี่คือใคร พิมถามว่ามันคือใคร
ทำอะไรอ่ะ
ใคร
นี่คุณโง่หรือเปล่าเนี่ยพิมพ์ นี่ผู้หญิงอีกคนของผมไง
อย่ามาปากดีฉันมาก่อน
มาก่อนก็ไปก่อนสิคะ จะมาเรียกร้องอะไรไม่ทราบ
ดีม พิมยอมก็ได้ แต่พิมขอไม่ไปได้ไหม
คราวนี้พิมพ์ต้องไปว่ะ
ทำไมอะที่ตอนนั้นนุชคุณยังเสนอให้มันอยู่และยังดูแลมันต่อเลยอะ
นี่เธอลืมไปแล้วเหรอ ว่าเธอเป็นคนทำให้ฉันเสียเงินจากค่าที่ตรงนั้นปีละเป็นล้าน นี่ถ้าเกิดฉันจ่ายแล้วฉันได้หักหน้าคนที่เล่นฉันน่ะฉันจะไม่ว่าอะไรเลยแต่นี่อะไร เสียทั้งเงินเสียทั้งหน้าแถมเสียท่าพวกมันอีกฉันไม่ชอบว่ะผู้หญิงที่เอาความซวยมาให้ฉันแบบเธอ ฉันไม่เลี้ยงไว้เสียเงินหรอก
ไม่นะดีม ถ้าดีมทิ้งพี่ไปพี่ก็ไม่มีที่ไปอะ
นี่ค่ะลูกค้าตัวนี้นะคะถ้าทำงานออนไลน์ตัวนี้เลยค่ะใช้งานง่ายมาก
งั้น ฉันขอดูหน่อยนะคะ เออ งั้นฉันขอตัดสินใจก่อนนะคะว่าฉันจะซื้อรุ่นไหนดี ฉันกลับมาใหม่นะคะ
อุ้ยอะไรวะเสียเวลาคุยตั้งนาน เฮ้ย iPad ที่ผู้หญิงคนเมื่อกี้ถือหายไปไหนวะ หรือว่าผู้หญิงคนเมื่อกี้ ขโมยเฮ้ยขโมย
ได้มาแล้ว ถ้าเราไปขายต่อ เราก็จะมีเงินใช้หนี้ให้แม่ที่ต่างจังหวัด
แต่การขโมยมันผิดนะครับ
เฮ้ย คุณพูดเรื่องอะไรอะฉันไม่รู้เรื่อง
ผมเห็นนะครับ ว่าคุณมีพลังวิเศษ แล้วก็เห็นด้วย ว่าคุณเนี่ย ขโมยของจากร้านมือถือมา
เออ คือฉันจำเป็นจริงๆอะถ้าฉันไม่ทำแบบนี้ ฉันไม่รู้เลยว่าฉันจะหาเงินที่ไหนไปช่วยแม่ อีกอย่างนะ บริษัทที่ฉันทำงานเพิ่งปิดไป ฉันก็เลยตกงาน ฉันไม่รู้ว่าจะเอาเงินจากไหนส่งไปให้แม่ฉันอะ
แล้วทำไม คุณไม่เปลี่ยนอย่างอื่นให้กลายเป็นเงินล่ะ จะมาขโมยของทำไม
พลังของฉันเปลี่ยนได้ทุกอย่าง ยกเว้นเปลี่ยนเป็นเงินอะ ฉันขอโทษจริงๆนะ คือ คุณปล่อยฉันไปเถอะนะ ฉันจำเป็นจริงๆอะคุณ
อยู่นี่นี่เองนางหัวขโมย แกขโมยของฉันไปจริงๆ ฉันจะแจ้งตำรวจ
อย่านะคะ ฉันขอร้อง คุณอย่าแจ้งตำรวจเลยนะคะ
เอางี้ครับ เดี๋ยวผมรับผิดชอบเรื่องนี้แทนน้องคนนี้เองครับ นี่ครับ ถือว่าเป็นค่าชดเชยที่น้องคนนี้เขาขโมยของคุณมาครับ
ก็ได้ คราวนี้ฉันจะไม่เอาเรื่องก็ได้ แต่คราวหลังอย่าทำอย่างนี้อีก ไม่งั้นฉันไม่ปล่อยไว้แน่
ขอบคุณมากเลยนะคะคุณ ไว้ฉันมีเงินเมื่อไหร่ ฉันจะรีบมาคืนคุณเลยนะคะ
ไม่เป็นไร แต่ ผมอยากรู้ว่าพลังของคุณเนี่ยเปลี่ยนสิ่งของได้ทุกอย่างจริงๆเหรอ
ค่ะ
งั้นผมรู้แล้ว ว่าคุณเหมาะที่จะทำงานอะไร
<laughs> ไม่คิดเลยนะคะ ว่าพลังของฉันเนี่ยจะเหมาะกับการทำงานด้านอนุรักษ์ธรรมชาติ ขอบคุณนะคะ ที่หางานให้ฉันทำแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อสังคมด้วย
ทุกคนก็ต้องมีด้านที่ถนัด และเกิดมาเพื่ออะไรสักอย่างเท่านั้นแหละครับ ถ้าผมมีพลังวิเศษแบบคุณที่สามารถเปลี่ยนสิ่งของได้ก็คงจะดีนะ
อืม เราจะเปลี่ยนเป็นอะไรเหรอคะ
เอ่อ ก็จะเปลี่ยนที่คุณเป็นพนักงาน ให้มาเป็นแฟนผมแทนไงล่ะครับ
บ้า